ยังไงครับน้องนะครับแล้วเราจะมีรายได้จากตรงเนี้ยแบบไหนบ้างนะครับรายได้ของเราเนี่ยนะครับเรามีทั้งหมดเนี่ยหลักๆเรามีได้สี่ช่องทางนะครับไม่เยอะไม่ซับซ้อนไม่วุ่นวายนะครับไม่มีการกีดกันไม่มีดอกจันโอเคไหมครับหลายๆครั้งที่เราไปเจอธุรกิจหลายๆธุรกิจนะมันก็จะมีแผนแบบนั้นแผนแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายพอเราเข้าไปลึกๆมันมีดอกจันครับ <laughs> มันมีดอกจันเพราะมันมีดอกจันปั๊บเนี่ยเออมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเรามาดูข้อแรกกันข้อแรกนะครับเป็นแผนที่เรียกว่าอัปเกรดนะครับอัปเกรดโบนัสเนี่ยเราจะจ่ายให้กับพี่ๆนะครับเป็นค่ามูลค่าทางการตลาดค่าแฟรนไชส์เนี่ย ยี่สิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจากมูลค่าเนาะนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อน วันนี้นะครับเราทุกคนนะฮะที่สมัครเข้ามาตอนนี้ทุกคนได้รับลิงก์แล้วนะครับเท่ากับว่าเราได้เป็น member แล้วนะครับตอนนี้เรายังไม่เปิดให้อัปเกรดนะครับทุกพี่ๆทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเรายังยังเริ่มต้นธุรกิจไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะจุดพลุพร้อมกันนะครับวันนี้ทุกคนเป็น member ก่อน member ได้อะไรบ้างครับวันนี้ member จะมีสิทธิ์ได้รับลิงก์ครับได้รับลิงก์ที่จะสามารถกระจายลิงก์ครับแล้วก็สร้างฐานนะครับ customer สร้างฐานลูกค้าเนี่ยออกไปได้ก่อนเลยสร้างการรับรู้ไปได้ก่อนเลยครับนะครับลิงก์ตัวนี้สามารถส่งให้กับทุกๆคนได้ แล้วที่สำคัญครับพี่ๆจะได้ voucher นะครับอีกห้าร้อยบาทนะครับห้าอันนี้เป็นเงินสดนะครับห้าร้อยบาทนะครับใช้เป็น voucher เป็นใช้ในการเป็นส่วนลดในการไปซื้อสินค้าในระบบทั้งหมดเลยนะเอาไปในกลุ่มของ voucher นะครับแล้วสำคัญกว่านั้นเลยต้องบอกนะครับเป็นนาทีทองสำหรับพี่ๆเพื่อนๆชุดแรกเลยนะครับสำหรับคนที่จะทำเป็นชุดแรกเนี่ยนะครับทางบริษัทนะครับตั้งใจแล้วก็ใจป้ำมากนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆลิงก์ที่ส่งออกไปเมื่อมีการอัปเกรด เมื่อมีการแบบกรอกข้อมูลเข้ามาเป็นฐานของเขาเรียกว่าเป็น Data ของบริษัทนะครับเราจะได้ห้าบาทต่อหนึ่งอัพไม่ใช่ยังไม่อัปเกรดนะแค่สมัครนะครับแล้วก็กรอกนะครับได้ห้าบาทแล้วยกตัวอย่างนะครับผมส่งให้แม่มีแม่มีน้องมีพี่อยู่ที่บ้านนะประมาณเจ็ดคนก็ส่งเจ็ดคนเลยครับเราก็เอาห้าบาทคูณเจ็ดเลยครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะครับเจ็ด ห้า สาม ห้าเนาะได้มาแล้วสามสิบห้าบาทนะครับเรียกว่า CUP Pay นะครับ CUPPay ยังไม่ใช่เป็น cash จะเป็นเงินสดนะแต่ CUPPay ก็มูลค่าเท่ากับเงินสดเลยก็คือห้าบาทนะครับ ห้าบาทถ้าเรามีสี่สิบบาทมีหนึ่งร้อยบาทมี หนึ่งพัน บาทมี สองหมื่น บาท เงินตรงนี้ CUPPay นะครับสามารถนำไปซื้อกาแฟ coffee นะครับตามร้านคาเฟ่ที่เป็น partner กับเราหรือซื้อคาเฟ่ coffee นะครับที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเราได้หมดเลยเพราะฉะนั้น CUPS นะครับมีมูลค่าเหมือนเงินสดเท่าเงินสดแต่เพียงแต่ว่าแค่ถอนออกไปซื้อ Gucci หลุยส์ Chanel ไม่ได้แค่นั้นเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นห้าบาทตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มขึ้นจากการที่เราแชร์ลิงก์ออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจธุรกิจนะครับแล้วมีลิงก์แล้วอย่าลืมนะครับที่จะแชร์ลิงก์ให้คนรอบตัวเราก่อนเพราะอะไรครับ ผมจึงบอกว่า Data วันนี้มีมูลค่ามาก ยิ่งเรามี Data เยอะนะครับ ธุรกิจเราก็จะเริ่มมีความแข็งแกร่ง ธุรกิจเราจะสามารถต่อรองครับ ธุรกิจเราจะสามารถเขาเรียกว่าดึงดูดคู่ค้า partner ธุรกิจต่างๆ ดารานักร้องนักแสดงนะครับ ที่จะมาร่วมกับแพลตฟอร์มเราได้ครับ ถึงวันนั้นธุรกิจแพลตฟอร์มเราจะโตง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกๆคนอยู่ในฐานะของผู้บุกเบิกตลาด ต้องไม่ลืมนะครับว่าถ้าเป็นแพลตฟอร์มทั่วไปกำแพงนั้นคือกำแพงที่เราเข้าไปร่วมไม่ได้ วันที่เขาเริ่มตลาดอาจจะดูไม่ออกแต่วันที่เขาร่ำรวยเขารวยกันแค่ไม่กี่คน แต่วันนี้เรากำลังเริ่มแพลตฟอร์มที่ทลายกำแพงทั้งหมด และพร้อมให้เราทุกคนพี่ๆครับเข้ามาร่วมกับแพลตฟอร์มเราแล้วค่อยๆบุกเบิกสู้กับธุรกิจนี้ไปด้วยกัน วันที่ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จทุกคนประสบความสำเร็จพร้อมกันโอเคนะครับครับทุกๆลิงก์เนี่ยเราได้ห้าบาทเลยนะครับทีนี้มาดูกันต่อ แล้วถ้าวันนี้เราอยากเริ่มต้นทำธุรกิจทำยังไงครับ ไม่ยากเลยดูที่มุมขวานะครับ เราเป็นแค่อัพเดี๋ยวพอเริ่มสตาร์ทนะครับน่าจะช่วงกลางเดือนนี้นะครับ เราแค่อัปเกรดธุรกิจนะครับอัปเกรดเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ครั้งเดียวตลอดชีวิตจนประสบความสำเร็จได้เลยนะครับ ไม่มีการลงทุนซ้ำแล้ว ไม่มีการมาเอ่อสตาร์ทอัพกันซ้ำแล้วนะครับทำแค่หนึ่งครั้งแค่นั้นเอง เราก็จะอัปเกรดเป็น เอ ดี หนึ่ง นะครับ ย่อมาจากคำว่า advertiser นะก็คือนักการตลาดหรือนักโฆษณานะครับ เราเป็นนักโฆษณาแพลตฟอร์ม เราเป็นนักการตลาดของแพลตฟอร์มนะครับที่ชื่อว่า CUPs นะครับ CUPs มี S นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น เอ ดี หนึ่ง ได้อะไรบ้างนะครับ เอ ดี หนึ่ง ก็จะได้ลิงก์พิเศษนะครับ หลังจากนี้เวลาเราส่งลิงก์ออกไป แล้วถ้ามีพี่ๆเพื่อนๆอัปเกรดเข้ามา เราจะได้ค่าการตลาดด้วยนะครับ และที่สำคัญเราได้ voucher เพิ่มอีก สองหมื่น บาทเลยนะครับ สองหมื่น บาทนี่เยอะมากๆนะ เราใช้เป็นส่วนลดในการซื้อผลิตภัณฑ์นะครับที่อยู่ในกลุ่ม voucher เนี่ยได้ทุกชนิดทุกประเภทเลยนะครับ บางอันถ้าเกิดว่าบางกล่องหรือบางซีรีส์ถ้าเรากินแล้วชอบเนี่ยนะครับ เท่ากับว่าเราได้ซื้อถูกกว่าตลาดเลยนะครับ หรือถ้ากินแล้วชอบแล้วชอบแล้วมันเหลือนะครับ ไอ้ส่วนลดตรงเนี้ยเรายังสามารถเอา Product เรานะครับ ไปจำหน่ายนะครับในราคาปกติแล้วเราได้กำไรเนี่ยเยอะมากเลย ไม่ต้องไปนั่งสต็อกสินค้าไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น voucher ตรงนี้ใช้ก็ได้นะครับ ไม่ใช้ก็ได้แต่มีมูลค่า สองหมื่น บาทเต็มๆในการใช้ไปซื้อแลกเขาเรียกว่าแลกซื้อสินค้าในกลุ่ม voucher นะครับ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนาะกับ partner ที่จะเข้ามาร่วมกับเรานะครับ โอเคอ่ะไปกันต่อแล้ว เอ ดี หนึ่ง ได้อะไรบ้างนะครับ ทันทีที่เราแชร์ลิงก์ออกไปครับนะครับแชร์ลิงก์ออกไปแล้วมีคนรับลิงก์เรานะครับ เมื่อเขาเกิดการอัปเกรดเหมือนกันเลยกับเราเลยนะครับ แล้วเขาเป็น เอ ดี หนึ่ง เหมือนกันกับเรานะครับ เราจะได้ค่าการตลาดทันที สี่ร้อย บาทเลยนะครับ สี่ร้อย บาทเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ถ้าเขาขยายออกไปเราส่งลิงก์ออกไปนะครับ แล้วมีคนอัปเกรดอัปเกรดมา สิบ คนเนี่ย สี่พันนะฮะ สมมุติวันนี้มี สิบ คนเลย สี่พัน นะครับ สามวันเนี่ย สิบ คนก็ สี่พัน เห็นไหมครับ เราเป็นถ้าบางคนคิดว่าเอ้ยเป็นรายได้เพิ่มที่ดีนะ ผมขอไม่ใช้คำว่ารายได้เสริมแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้เราสามารถสร้างรายได้เป็นหลักหลายๆพันหลายๆหมื่นหลายๆแสนได้เลยนะครับ แล้วยิ่งเรากำลังอยู่ในช่วงที่เรากำลังบุกเบิกธุรกิจด้วยเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าเป็นโอกาสสุดๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับครับเริ่มมีเขาเรียกว่าส่งลิงก์ออก เอ ที่เป็นสายเลือดเราเนาะ ครบ สิบ คน เราก็มีการกระจายลิงก์ออก ไปนะครับจะลึกไปตรงไหนกระจายไหนเราไม่รู้แล้วครับเรามองเรามองไม่รู้แล้วว่าจะกระจายไปไหนบ้างนะครับครบอีกสิบคนเราจะขึ้นเป็น เอ ดี สอง นะครับ เอ ดี สอง เนี่ยได้อะไรบ้าง เอ ดี สอง ถ้าเราแนะนำลิงก์ออกไปหลังจากนี้นะครับหลังจากหลังจากนี้เนาะพอเป็น เอ ดี สอง ปั๊บเราแนะนำออกไปเนี่ยมีคนอัปเกรดปั๊บเราจะได้เป็นหกร้อยบาทเลยค่าการตลาดนะเราจะได้ค่าการตลาดหกร้อยบาทนะครับแสดงว่าถ้าสิบคนมาเนี่ยเราได้ค่าการตลาดเท่าไหร่แล้วครับ หกพัน บาทเนาะเห็นไหมฮะ หกพัน บาทเลยนะแล้วถ้าวันเนี้ยนะครับเพื่อนๆของเราเนี่ยมีการแชร์ลิงก์ออกไปอีกนะครับแชร์ลิงก์ออกไปไม่ใช่ลิงก์ของเราแล้วนะครับเป็นลิงก์ของเพื่อนเรานะครับ เอ ดี หนึ่ง เหมือนกันเนาะเราจะได้สองร้อยบาทนะครับเห็นไหมฮะเมื่อสักครู่ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น เอ ดี สอง ให้เร็วนะครับเราจะได้เขาเรียกว่าจากสายงานทั้งหมดกระจายไปเนี่ยนะครับสองร้อยบาทเลยทีเดียวแสดงว่าถ้าวันนี้กระจายออกไปร้อยคนเนี่ยเรามีหนึ่งคนกระจายแต่ละคนกระจายลึกลงไปลึกลงไปนะครับหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนเห็นไหมเราก็จะได้หนึ่งร้อยคนเห็นไหมครับก็จะเป็น สองหมื่น เลยนะครับอ่าทีนี้อัปเกรดต่อจะได้อะไรต่อนะครับทุกๆการอัปเกรดไม่ใช้ตังค์แล้วนะครับใช้แค่ข้อแรกข้อเดียวเนาะที่เหลือไม่ต้องใช้แล้วนะครับใช้ตามโครงสร้างเอานะครับ ถ้าเรามีลิงก์ที่ติดตัวเรานะครับที่อัปเกรดเนี่ยครบยี่สิบคนนะครับแล้วลิงก์ที่ต่อลงไปกระจายออกไปเนี่ยนะครับกว้างแค่ไหนครบหนึ่งร้อยคนนะครับเราจะกลายเป็น เอ ดี สาม นะครับเราจะกลายเป็น เอ ดี สาม เอ ดี สาม ได้อะไรบ้างครับ เอ ดี สาม หลังจากที่เราเป็น เอ ดี สาม เนาะเราส่งลิงก์ออกไปทุกลิงก์ที่เกิดการอัปเกรดจะเกิดค่าการตลาดขึ้นแปดร้อยบาทนะครับสิบคนก็ แปดพัน บาทละเห็นไหมครับนี่เกือบจะเท่าเงินเดือนเลยนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วเช่นกันถ้าลิงก์ที่ติดเราแล้วเขากระจายลิงก์ออกไปอีกนะครับทุกๆลิงก์ที่กระจายออกไปจะเพิ่มค่าการตลาดเป็นสี่ร้อยบาทเลยนะครับสิบคนเนี่ย สี่พัน แล้วนะนะครับร้อยคนเนี่ย สี่หมื่น เลยนะครับคือแบบเป็นอะไรที่สุดมากๆเลยนะครับเนาะเต็มที่กันไปเลยนะครับเต็มเหนียวนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลเวลถัดไปนะครับคลาสที่สี่ก็คือ Master นะครับ Ad Master เนาะทำอย่างนี้ครับเรามีลิงก์ที่ติดตัวเราเมื่อสักครู่เนาะจาก เอ ดี หนึ่ง เนี่ยนะครับมีพัฒนาขึ้นมาเป็น เอ ดี สอง ครบห้าคนนะครับแล้วเราก็มีทีมที่กระจายออกไปเนี่ยนะครับไปทุกสารทิศเนี่ยจังหวัดไหนก็ได้นะครับทั่วไทยเนี่ยครบห้าร้อยคนประชากรไทยมีเกือบเจ็ดสิบล้านคนนะครับในทีมเราขอแค่ห้าร้อยคนเรากลายเป็น master แล้วครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นหลังจากเราเป็น master เรากระจายลิงก์ออกไปปุ๊บเนี่ยทุกๆลิงก์นะครับอัปเกรดปั๊บ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับสิบคนเนี่ยหมื่นแล้วนะครับแสดงว่าวันนี้สิบลิงก์เนี่ยทำรายได้วันละหมื่นเนี่ยไม่ใช่เกินฝันนะครับทำได้จริงๆช่วงนี้นะครับใครอยากมีเงินเก็บเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าทำได้นะครับแล้วที่สำคัญกระจายต่อออกไปเนี่ยหกร้อยเลยนะครับทุกๆลิงก์ที่มีการอัปเกรดอีกหกร้อยบาทนะครับทั่วสารทิศเลยนะครับเรารับตรงนี้ไปเลยหนึ่งร้อยคนเนี่ย หกหมื่น เลยนะฮะเนาะนี่คือสำหรับ Ad Master และ สุดท้ายตำแหน่งสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือ Prime นะครับ ก็คือเป็นเป็น Prime นั่นเองนะครับ Prime ทำยังไงนะครับ จาก เอ ดี สอง เมื่อสักครู่ ห้า คนเนาะเราก็แค่ช่วยเพื่อจริงๆเขาก็โตอยู่แล้วนะครับ ถึงเราไม่ช่วยเขาก็เขาก็ไปตามธรรมชาติเนาะเขาก็จะเป็นครบ สิบ คน พอครบ สิบ คนครับ เราก็สะสมทีมไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ สาม เดือน ห้า เดือน หก เดือนนะครับ เราก็จะมีคนเขาเรียกว่าเป็น Data ของเราเนาะ ห้าพัน เราครบ ห้าพัน เมื่อไหร่ เราจะขึ้น Prime ครับ Prime ก็จะได้สิทธิ์นะครับ เอ ดี หนึ่ง หลังจากนี้เนาะหลังจากที่ส่งลิงก์ไปหลังจากเป็น Prime ปุ๊บเนี่ยจะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเลยนะครับเนาะเห็นไหมครับ สิบ คนก็หมื่นกว่าบาทละนะครับ แล้วการกระจายตัวออกไปนะครับในชั้นอื่นๆนะครับที่เป็นทีมงานเนี่ยเจ็ดร้อย บาทเลยนะครับขยับขึ้นเป็น เจ็ดร้อย บาทนะครับร้อยคนก็ เจ็ดหมื่น แล้วเห็นไหมครับเพราะวันนี้การกระจายตัวออกไปมันไม่ใช่แค่จะลึกลงไปมันกระจายกว้างลึกออกไปหมดครับนะครับเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับเราไม่ใช่แผนขายตรงหรือเครือข่ายแบบ binary นะครับถ้าเป็นลักษณะที่เขาเรียกกันเราจะเรียกกันว่าเป็น affiliate นะครับเป็นแผนที่ได้ต้นแบบมาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะให้เห็นตัวเลขชัดๆอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะมันจะมีความต่างของตัวเลขอยู่นะค่อยๆอัปเกรดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีนี้เราอยากไปที่ตรงไหนก็เราก็วางแผนงานนะครับกับพี่ๆที่เป็นแนะนำลิงก์กันเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มมีคอร์สในการ train เรื่องราวพวกนี้ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูข้อถัดไปกันเลยไม่เสียเวลานะครับ อีกสองข้อเราต้องพูดพร้อมกันนะเพราะมันเหมือนเป็นข้อเดียวกันนะครับก็คือ all cup bonus นะครับกับ Bitmatch อ่า all cup bonus เนี่ยเราจ่ายที่ ยี่สิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับแล้ว Bitmatch อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสนิทเนาะเราไปพูดเรื่องราวพวกนี้ครับแล้วร้านกาแฟเหล่านี้ตัดสินใจเข้ามาร่วมกับแพลตฟอร์มเราแล้ววิธีการเข้าร่วมก็ง่ายแสนจะง่ายครับคลิกเล่นได้เลยนะครับคลิกเข้ามาในในเขาเรียกว่า ไลน์ โอ เอ ของเราได้เลยง่ายมากๆเลยนะครับได้อะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างให้เห็นอย่างนี้ก่อนนะครับ Bitmatch เนี่ยจะคิดจากสมมตินะเราทานกาแฟนะครับหนึ่งร้อยบาทตีว่าแก้วเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะมีค่า จี พี อ่าหลายๆคนไม่เคยได้ยินนะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ จี พี ตรงนี้ให้นึกภาพถึงเอ่อ Grab แล้วกันนะครับนึกถึง Food Panda เนาะเวลาร้านค้าจะไปดีลกับ Food Panda หรือ Grab เนี่ยนะครับเขาจะถูกเรียกค่า จี พี เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับก็แล้วแต่แต่นั้นเป็นแพลตฟอร์มใหญ่เนาะเขาก็เรียก จี พี เยอะหน่อยก็คือเรียกกำไรนั่นแหละนะครับสมมุติกาแฟร้อยบาทก็ต้องจ่ายให้ Grab Food เนี่ยสามสิบห้าบาทอะไรเงี้ยนะครับแต่ของเราเนี่ยเราเป็นแพลตฟอร์มน้องใหม่เจ้าเล็กนะครับแต่เราจะเป็นพลังมดที่ล้มช้างนะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับ จี พี ของเราเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดก็สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองน้อยมากๆนะครับถือว่าไม่เยอะแต่ไอ้ที่ไม่เยอะเนี่ยรวยนะครับอ่าเรามาดู จี พี นะครับสิบบาทนะครับ Bitmatch จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบบาทก็คือเท่าไหร่ครับหนึ่งบาทบางคนบอกโอ้ไอ้น้องนะครับหนึ่งบาทจะเอาไปทำอะไรกินใช่ครับหนึ่งบาททำอะไรไม่ได้นะครับหนึ่งบาทก็หยอดลูกไข่ยังไม่ได้เลยลูกไข่ของเด็กนะนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมไม่ได้อยากให้พี่ๆมองว่าวันนี้เราได้หนึ่งบาทนะครับแต่ต้องมองนะครับว่าวันนี้พอเราขยายฐานลูกค้าไปด้วยแล้วเราทำการตลาดไปพร้อมๆกันด้วยนะครับในเขาเรียกว่าใน section ของธุรกิจที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยเราจะมีการสร้างการตลาดนะครับเราสร้างการสื่อสาร คนรู้จักมากขึ้นเข้ามามากขึ้น และคนก็ใช้บริการมากขึ้น พี่ๆเรานึกดูสิครับหนึ่งสาขาเนี่ยมีคนเข้าไปกินสักร้อยคนที่เป็นทีมงานเราอะนะครับ แต่นะครับถ้าเป็น Bizmatch แล้วเป็นร้านที่เราแนะนำเอง เราจะได้คนเดียว ยกบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เราได้คนเดียวนะครับ ไม่เอี่ยวกับใครนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไอ้หนึ่งบาทเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในทีมงานเรานะครับ ทั้งบริษัทนะ ยกตัวอย่างนะครับ เท่านี้บริษัทมี Data ทั้งหมด หนึ่งแสน คน นี่เป็นตัวอย่างสมมติก่อนนะครับ ให้เห็นภาพเนาะ หนึ่งแสน คนเนี่ยนะครับกรูเข้าไปซื้อร้านเราหมดเลยที่เราเป็นคนแนะนำเข้ามา และได้แก้วละบาทหนึ่ง ก็แสดงว่าวันนี้เราได้ หนึ่งแสน บาทเลยครับ เพราะเราเป็นคนแนะนำร้านนี้เข้ามา เราได้ หนึ่งแสน บาทเลยครับ จบสำหรับข้อนี้นะ นี่คือข้อ Big Match ถ้าเรามี สอง ล้าน มี สาม ล้าน มี สี่ ล้าน มี ห้า ล้าน มี สิบ ล้าน ก็โอ้โห มหาศาลนะครับ แต่ทีนี้เรามีอีกข้อนึงด้วยนะครับ ที่จะเป็นเขาเรียกว่าผลประโยชน์จาก จี พี ที่ทางร้านสนับสนุนเราก็คือ partner เราก็ถือว่าพึ่งพากันนะครับ ในส่วนของร้านจะได้อะไร อันนี้เราค่อยพูดใน part ถัดไปนะครับ เท่านี้เราเป็นที่ตำแหน่ง เอ ดี หนึ่ง นะครับ เราจะได้รับเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สอง บาทนั่นเองนะครับ เราเป็น เอ ดี สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สาม บาท อันนี้นับจาก จี พี สิบ บาทนะครับ อ่า เอ ดี สาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี Master ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ Prime อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ให้เห็นภาพยังไงครับ วันนี้นะครับ กาแฟ หนึ่ง แก้ว หนึ่งร้อย บาท เข้าให้ จี พี เรา สิบ บาท นะครับ สิบ บาท ก็คือ สิบ บาทเลยเงินสดเลยนะครับ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่ง บาทเนี่ยของผู้แนะนำนะครับ อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของคนทำธุรกิจของทุกๆคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ให้เห็นภาพเนาะ ถ้าเราแนะนำเองนะครับ บริษัทมีคน หนึ่งแสนคนนะครับ ไปกินร้านเดียวกันนะครับ เราได้แก้วละบาท แต่ได้ทั้ง หนึ่งแสน คนเลยนะครับ ได้ทั้ง หนึ่งแสน คนเลย แต่ถ้าวันนี้ครับ ตัวเราไม่ได้เป็นคนแนะนำร้านครับ แต่เรามีทีมงาน หนึ่งหมื่น คน เรามีทีมงาน หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน คนไปกินร้านเดิมเมื่อสักครู่เนาะ เราจะไม่ได้ หนึ่งแสน นะครับ เพราะมันจะเป็นของพี่อีกท่านหนึ่งที่เขาเป็นคนแนะนำร้านเนาะ แต่เรามีทีม หนึ่งพัน คนไปกิน แล้วเราเป็นตำแหน่งสัก เอ่อ เอ ดี Master แล้วกัน แสดงว่าเราจะได้แก้วละเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ ห้า บาทนะครับ เราจะได้แก้วละ ห้า บาท ห้า บาทคูณ หนึ่งพัน คนก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ห้าพัน วันนี้มีคนไปกินกาแฟพันคนเราได้ ห้าพัน บาท พรุ่งนี้ไปกินอีกพันคนเราได้ ห้าพัน บาท แล้วคนกินกาแฟเนี่ยส่วนใหญ่กินทุกวัน ต้องบอกงี้นะครับ กาแฟเป็นอะไรที่แปลกนะครับ ไอ้ไม่กินก็คือไม่กินนะ แต่กินเมื่อไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่กินแล้วติดนะครับ มันเป็น มันเป็นสิ่งเสพติดที่ไม่ ไม่ผิดกฎหมายว่างั้นนะฮะ มันมีคาเฟอีนนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองไม่ทานกาแฟเมื่อก่อนนะ แต่พอเราเริ่มหัดกิน เออติดเหมือนกันนะครับ คือมันต้องกินทุกวันอ่ะ มันเหมือนมันไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันติด มันคงไม่ติดคาเฟอีนนะครับ แต่มันติดกลิ่น ติดรสชาตินะครับ ติดสุนทรียภาพในการดื่มกาแฟ ในสำหรับข้อนี้นะ ก็คือ Bitmatch นะครับ แล้วก็เป็นคะแนน All Cup นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในทุกๆวันนะครับ ที่เรามีการไปทานกาแฟทุกๆวันเกิดรายได้ครับ ทุกๆวันเกิดรายได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าเท่านี้เราทำธุรกิจแบบอื่นมีการรักษายอดนะครับ เรารักษายอดแบบไหน ก็เดือนหนึ่งรักษายอดครั้งหนึ่ง แล้วก็ซื้อของมากองไว้ที่บ้านนะครับ บางทีก็ไม่ได้กินแต่ซื้อมากองไว้เพราะอยากได้ตังค์ เห็นไหมฮะ แต่ในธุรกิจเราไม่ใช่ครับ เราพลิกเลยครับเราเป็นการใช้ธรรมชาติใช้ใช้ความเป็นสุนทรียภาพในแต่ละวันของเราที่แบบเออไปหาร้านสวยๆที่เป็น partner กับเราลองนึกภาพสิครับถ้ายิ่ง partner รู้ว่าทุกคนที่ใช้แอปพลิเคชันหรือใช้แพลตฟอร์มเนี่ยเฮ้ยลูกค้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วแทนที่จะไปกินร้านคนที่ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครือญาติกับเราเนาะเราก็ไปอุดหนุนร้านที่เป็น partner มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวร้านที่ไม่ร่วมก็จะเริ่มเข้ามาร่วมแล้วเราก็จะสามารถนะครับที่จะไปดื่มกาแฟร้านไหนก็ได้สังสรรค์ร้านไหนก็ได้อีกหนึ่งข้อครับก็คือ Bingo Reward นะครับก็คือ Cup Point นั่นเองในช่องนะครับที่พี่ๆได้เห็นเนี่ยมันจะมี point อยู่เห็นไหมครับนั่นแหละครับคือ Reward Cup Point นะครับเพราะฉะนั้น Cup Point คืออะไรนะครับ Cup Point เนี่ยนะครับไม่ได้มีมูลค่าเป็นเงินนะครับไม่ได้มีมูลค่าเป็นเงินแต่เมื่อบริษัทเติบโต partner ทุกคนนะครับมันจะมีกิจกรรมครับเวลาเรามีกิจกรรมที่มีของใส่เข้าไปเหมือนกับถ้าพี่ๆนึกถึง Shopee แล้วกันเนาะ Shopee มันก็จะมีวันที่สองเดือนสองวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดวันที่สิบสองเดือนสองเราจะมีกิจกรรมแบบนั้นเช่นเดียวกันแต่เราจะระดมของนะครับสินค้านะครับของใช้ของทุกๆอย่างเนี่ยเข้ามาเป็น reward ครับอาจจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกาหรืออะไรก็ตามที่เป็น reward ที่ได้รับการสนับสนุนจากทาง partner จากทางบริษัทเองนะครับจากทางหลายๆหลายๆฝ่ายที่สนับสนุนรางวัลเนี่ยเข้ามานั่นหมายความ ว่าครับ reward เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นทุกกิจกรรมที่พี่ๆมีการไปทานกาแฟมีการไปทานเบเกอรี่มีการซื้อของในระบบทุกทุกบิลทุกๆอย่างจะเกิด reward ครับ reward จะถูกสะสมไปเรื่อยๆครับเหมือนไมล์เครื่องบินเลยนะครับสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆสมมติรอบนี้นะครับรางวัลออกมาไม่โดนใจครับเรามีอยู่เจ็ดหมื่นแล้วโอ้ไม่มีรางวัลโดนใจในรอบนี้เก็บไว้ก่อนนะครับที่ว่ายังไม่ถูกหวยนะแล้วเดี๋ยวพอเดือนหน้าเนี่ยปรากฏว่า มีทีวีนะครับหกสิบห้านิ้วมาสมมตินะครับมีทีวีลงมาปุ๊บเรามีอยู่หกหมื่นแล้วกันนะ ต้องแลกด้วย ห้าหมื่น point แลกเลยครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวเอา point เนี่ยแลกทีวีไปตั้งดูที่บ้านได้เลยไปแลกนาฬิกาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้น reward point วันนี้อาจจะดูเหมือนไม่มีมูลค่าแต่สะสมไว้เลยครับเดี๋ยวในวันที่มันมีมูลค่าเนี่ยจะกินกันไม่ทันนะครับเดี๋ยวคาเฟอีนจะเต็มเลือดซะก่อนนะครับเพราะนั้นวันนี้กินเลยครับสะสมนะครับ partner ที่มาร่วมกับเราเราช่วยกันอุดหนุนเขาครับอุดหนุนเขาธุรกิจก็หมุนเวียนอยู่ในธุรกิจเรานี่แหละครับคือแพลตฟอร์มของเรานะครับและสุดท้ายเราไม่ขอตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นโบนัสสำหรับทุกๆคนนะแต่จะเรียกว่าเป็น pool หรือ all sale นั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆเราจะมีส่วนร่วมกับยอดขายทั้งหมดของบริษัทนะครับวันนี้เราเพิ่งเริ่มต้นอาจจะดูมองไม่เห็นอะไรแต่วันที่บริษัทประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับเราถือแค่หนึ่งหุ้นอย่าลืมนะครับอาจจะรวยหลักสิบหลักร้อยล้านได้นะครับอันนี้คือดูเหมือนจะพูดแล้วดูโอเวอร์นะแต่ผมมั่นใจนะครับว่าเอาอย่าง Bitkub นะครับวัน ที่ Bitkub ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรนะแต่วันนี้ Bitkub เติบโตขึ้นมานะครับในหาดใหญ่ที่ผมอยู่นะครับมีรุ่นน้องคนหนึ่งนะที่เขาถือหุ้น Bitkub อยู่แค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจุบันเนี่ยเขาได้เขาได้เงินปันผลเนี่ยนะครับสี่ร้อยกว่าล้านบาทละสี่ร้อยกว่าล้านบาทนะครับ Bitkub เพิ่งก่อตั้งในไทยมา สามสี่ ปีเองเห็นไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีให้ทั้งหมดห้าสิบที่นั่ง ส่วนกติกาเงื่อนไขนะครับอดใจรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวทาง ซี อี โอ พี่บอยเนี่ยนะครับก็จะมาเขาเรียกว่าบอกเล่านะครับมันจะมีเซอร์ไพรส์ที่แอบซ่อนไว้นะครับเขาเรียกว่าแอบซ่อนในกลุ่มอีกหลายอย่างมากนะครับเดี๋ยววันที่เปิดตัวจุดพลุกันจริงๆเนี่ยช่วงกลางเดือนนะครับจะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์แบบอีกเยอะเลยนะครับยังไงอยากให้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะครับติดตามไว้ติดตามไว้นะครับมีลิงก์อยากส่งให้ใครส่งเลยครับอย่าลืมนะครับช่วงเริ่มต้นนี้นะครับบริษัทใจดีเปย์ห้าบาทต่อลิงก์เลยนะครับคือห้าบาทนะครับเปย์เนี่ยรู้สึกอาจจะออกมาใช้ไม่ได้ก็จริงนะครับแต่พอเรามี partner เรามี Product เรามีกาแฟดีๆเรามีสินค้าดีๆที่มันอยู่ในระบบเราสามารถใช้ตรงนี้ซื้อได้แทนเงินสดทุกประการเลยนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราตั้งใจที่จะเป็นธุรกิจที่จะเติบโตนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่เราจะสามารถเขาเรียกว่านำพาธุรกิจเราเนี่ยให้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนาะ สุดท้ายละนะครับก็อยากจะบอกพี่ๆว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตรงนี้นะครับที่ฟังมาทั้งหมดเนาะจริงๆมันมีคำพูดไว้พูดไว้ดีครับของแจ็คหม่านะครับบอกว่าโอกาสดีๆเนี่ยมันจะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยนะครับประมาณสี่ช่วงด้วยกันช่วงแรกคือเป็นช่วงที่เรายังมองไม่ออกครับเหมือนช่วงเนี้ยนะครับอันช่วงเริ่มต้นเลยนะครับเรายังมองไม่ออก เป็นอะไรนะครับหรือบางคนอาจจะเริ่มเข้าไปสักพักก็จะมีคนรอบๆตัวเรายังมองอยู่แล้วเขาจะมองว่าเอ้ยไม่เห็นน่ะนะครับว่ามันเป็นอะไรผ่านไปสักช่วงเวลาหนึ่งก็จะมีคนแบบก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคืออะไร แต่รู้ไหมครับว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นจังหวะที่คนส่วนใหญ่จะเจอเสมอก็คือเป็นจังหวะที่อ๋อไม่ทันซะแล้วนะครับ <laughs> ไม่ทันซะแล้วนะครับธุรกิจโตไปแล้วสำเร็จแล้วรวยกันหมดแล้วไปทำตอนนี้ไม่ทันซะแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า มันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเกิดขึ้นแน่แล้วมันเกิดกับทุกๆที่นะครับไม่ว่าที่ไหนเกิดหมดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะ